สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เอารถกระบะนะคะออกมาข้างนอกไกลถึงวานอนเลยนะคะ มาวานอนนะคะ มาทำไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เร็วเร็วเดี๋ยวรถออก
อันนี้นะคะก็มาส่งนะคะพี่ล้อมนะคะ ไปพิษณุโลกนะคะ ก็ต้องเดินทางก่อนทีมยูทูบเบอร์คุณลุงนะคะ จะไปทำบุญกฐินนะคะ ก็จะเดินทางวันนี้นะคะ ก็นี่ตอนแรกปุ๊ก็ว่าจะขับรถมาเองค่อยๆมานะคะ เนื่องจากว่าก็ใจตุ้มๆต่อมๆหน่อยก็เลยพอดีเห็นน้องชายนะคะ ก็คือโอสตอรี่นะคะ ก็เลยถามว่าว่างไหม ก็เลยว่าเอารถพี่มาส่งพี่ล้อมได้ไหม พอดีพี่ล้อมก็ได้ว่าวานว่าไปส่งหน่อยได้ไหม จะไปขึ้นรถที่วานอนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ในเวลารอรถนะคะ ในเวลารถทัวร์ขึ้นรถทัวร์ประมาณ 4:30 นะคะ ก็พี่ล้อมก็พามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก็เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จก็จะไปส่งพี่ล้อมที่ขึ้นรถทัวร์นะคะ ก็ได้ไหว้วานน้องโอสตอรี่นะคะ ขับรถมาให้ถามว่าปูขับรถมาได้ไหม ก็ถามว่าขับได้ไหมก็ขับได้นะคะ ก็พอขับได้ แต่ก็ยังไม่กล้าเหยียบสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขับมาก็จะประมาณเหยียบมากสุดก็จะประมาณ 60 นะคะ 60 ยังไม่ถึง 80 นะคะ แต่ว่าก็จะค่อยๆมาก็ออกเดินทางออกมาจากนาก็ประมาณว่าจะออกมาแต่บ่าย 2ก็พอดีเจอน้องโอ ก็เลยออกมาตอนบ่าย 3นะคะ ถ้าให้ปูขับเองก็จะออกมาบ่าย 2แต่พอดีเห็นน้องโอก็เลยออกมาบ่าย 3ก็ตอนนี้ก็มาถึงวานอนแล้วก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอส่งพี่ล้อมนะคะ
มีน้ำ
ก็มีป้าไทยบ้านมาส่งด้วยนะคะ
อย่าถาม
นี่นะคะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ
เวลาดูแล้วอย่าถาม พี่
น้องมิวมาด้วย
พริกป่นนะโอ้
มิวมาทำอะไรนี่
นี่ไง
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาส่งป้าล้อมค่ะ
มาส่งปลาล้อมเหรอ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วย
จริงไม่ต้องมาส่งก็ได้ป้าว่านะเนาะ
ปลาล้อมบอก
ไม่ต้องมาส่งป้าก็ได้กลับไปเลย กระโดดขึ้นรถตั้งแต่เขายังไม่มา
รู้ไหมว่าขึ้นรอที่กระบะรอตั้งนานแล้วนะ
พี่เห็นแล้วที่ไปยืนกระบะตรงนั้นใช่ไหมไปยืนรอเขา
ใช่ ใช่ เป็นไงล่ะ อยากมาส่งปะเนาะ
อยากมาเที่ยวดิ มากมากเห็นไหม
มากมาก
ตอนนั้น จำได้ไหมโอ้ที่รถเป็นอะไรอะที่ว่าให้
นี่นะคะ ก็มาส่งพี่ล้อมนะคะ
แสดงว่าไม่ลงรถกันไปเลยใช่ไหม เออไม่เป็นไรก็เผื่อไปซื้อของเพราะว่าพูดต้องมีรังอีก
ก็ ใช่
เดี๋ยวไม่ทันนี่ก็4 โมง
จ้ะ ไปเดินทางปลอดภัยบ๊ายบาย
ไป ฝากถ้าว่างๆไปรดน้ำต้นไม้หน่อยนะสงสารมันมีก๊อกอะไรนั่นแหละ
จ้า จ้า
ไป
นี่ไงโอ้ก็
ครับบ๊ายบาย เดี๋ยวส่งไปทางหน่อยดิ
ส่งไปเลย
เจอกันพี่โลกดิพี่โลกก่อนนะ
นี่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาส่งที่บกส.แล้วนะคะ
บายเอ็มเอ็น
โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะ
ไอ้หิวไอ้ว่าง
สวัสดีค่ะ
ไปโดน นั่นนิ้วนะ
โอเคจ้า
แล้ว
โอเค
<laughs>
ไม่ได้น้องโอ้นี่คงไม่ได้เร็วขนาดนี้นะสิว่า
ครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บาย บาย
โอเคเราก็เดินทางกลับนากันทุกคนเสร็จภารกิจแล้วนะครับพอดี ก็มานั่งรถรอรถอีก10 นาทีนะฮะ มุ่งสู่โคกหนองนาจำปาดงทุ่งนาลุงพลบ้านของผมนะจ๊ะคลิปนี้ก็ ฝากไปเลยใส่หัวใจด้านล่างคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
จะเปลี่ยนเสียงทันทีนะ
เราก็ต้องมีลูกเล่นก่อน
นี่แหละ
นะคะ
ค่อยเข้าไปดูคลิป
ไป
ทำไมโอ้ทำไมพูดแบบนี้
มีเสียง 2เสียง 3เสียง4
เสียงอาฉี
โอเค
เสียงอาฉี
เสียงอาชี
FC เขาจะได้ไม่เบื่อเราต้องเล่นหลายๆเสียง
เราก็มุ่งหน้ากลับนะคะ
แต่ว่าเอากี่นาทีกี่นาทีแล้ว
นะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน